สะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆปโยตาธัมมาอทุกขมสุขยเวทนายสัมปโยตาธัมมาวิภากาธัมมาวิภากธัมมธัมมาเนววิภากนวิภากธัมมธัมมาอุปาเทนุปาทานิยาธัมมา
ผมเพื่อนแนะนำ ไม่รู้อะไรแล้วเกิดชะตาถูก งานเกิดชะตาถูกกันนะครับ แต่พบกันไปสักพักหนึ่งก็ทราบกันว่าคุณแ่งน้อยนะครับเคยมีครอบครัวมาก่อน นะครับ มีบุตรธิดา สองคน ที่นั่งอยู่เนี่ยครับ คนขาวคนหนึ่งดำคนหนึ่ง คุณแ่งน้อยหรือผู้วายชน เป็นคนสวยครับ และที่สำคัญสวยมากด้วย คบกันคบกันก็ ในที่สุดเราก็ ตกลงร่วมชีวิตกัน เมื่อปีศูนย์สี่
นะครับพระด้านนอกมันต้องด้านนอกเดี๋ยวไม่ต้องมาด้านนอกนะครับร้อน
จะตัวจะในเส้นนี่ไง อืมรอกไว้มันตรงบ่ดิ